สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับน้องก้าวกันต่อ ซึ่งวันนี้ทำอะไรนะ มีชุดใหม่หรือเปล่าครับ อุ้ย เดี๋ยวนะใส่ชุดนี้แล้วทำตาแบบนี้หรอ บ้า เราซ่อมเรือแล้วนะครับผมให้แจ็คเก็ตซ่อมเรือแล้ว แล้วก็กดเดินทางได้เลยหรอ ป่าหิวโหยกำลังรอเราอยู่ อย่ารอช้า ไปครับ บ๊ายบายนะ เจอกันนะลูก เดินทางปลอดภัย ถึงอันนั้นจะดูไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> ป่าหิวโหยนะครับ ว้าว คือเราไม่ได้เก็บรูนอีกอันหนึ่งมาด้วยอะตรงที่มัน เขาเรียกอะไรนะ ตรงที่มันเป็นใยครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ใช่เราไปใช้หมัดไฟได้ยังไง ตอนนี้มันไม่มีขึ้นให้นะครับ ว้าว อ๋อ นี่คืออีกเกาะหนึ่งเลย อาจารย์มาถึงแล้ว รอไม่ไหวที่จะได้พบกับจายาบายา อะไรวะ ผมรอไม่ไหวที่จะได้พบกับจายาบายาผู้มีชื่อเสียง
Oh.
รอก่อน ดูโรงเรียนสอนการต่อสู้ของเขาสิ นักสู้ทุกคนล้วนต้องการไปฝึกฝนที่นั่น ไหนอะ โดดเชือกโชว์ไปหนึ่ง เอา โอเค
Whoa.
ว้าว ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Hungry jungle
ป่าหิวโหยไม่ได้ใช่แบบนี้ ไม่เหมือนเมื่อก่อน
Look at that crystal.
ดูคริสตัลนั่นสิ ดูเหมือนว่ามันจะช่วยเพิ่มพลังให้ต้นไม้ ใช่ และฉันรู้สึกได้ถึงพลัง กลิ่นของมันรุนแรง ทรงพลังและอันตราย กลิ่นเดียวกับผลไม้
Full and dangerous.
คุณควรหายใจเข้าลึกๆโค้ช เพราะนั่นเป็นกลิ่นของการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ไปหาจายาบายาผู้มีชื่อเสียงกันเถอะ โอ้เฮ้ย ดูเธอกับนมแฟนซีนี่สิ เธอจะต้องเป็นนักสู้ที่แท้จริง
And you're looking for the
และเธอกำลังมองหาอาจารย์อยู่หรือเปล่า จายาบายาใช่ไหม ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ได้แอบฟัง ฉันแค่ผ่านมา
Right.
เอาล่ะ คุณคือ คุณรู้ไหมว่าผมจะไปเจอเขาที่ไหน
Already
เธอถามถูกคนแล้ว ฉันพาเขามาด้วย อยู่ที่นี่ไง เนี่ย
No.
<laughs> ไม่ใช่หรอก ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เจ้ากระต่ายโง่ฉันหมายถึงนี่
Here. So, which one
แล้วเธออยากได้อันไหนล่ะ จายาขยับแขนได้ จายาดุร้าย จายาตัวจิ๋ว โอ้ อันนี้น่ารักมาก ดูใบหน้าแสนน่ารักนี่สิ เราไม่ได้ต้องการแบบนี้ สูง 9 ฟุต มีชีวิตและหายใจได้ นอกจากนี้ยังเป็นปรมาจารย์การต่อสู้อีกด้วย ฉันเกรงว่าจะไม่มีขาย รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน ไปดูที่ลานฝึกซ้อมก็ไม่เห็นใครเลย ไม่มีใครอยู่นั่น ทุกอย่างเป็นเพราะจายาบอม พวกเขาไม่ต้องฝึกฝนอีกต่อไป พวกเขาแค่ดื่มน้ำผลไม้ แล้วมันก็มอบพลังให้กับพวกเขา แทนที่จะต้องฝึกฝน ฟังดูอย่างไรก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่จะคิด ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าจะไปหาเจ้านายได้ที่ไหน เขายุ่งมากจนยากที่จะติดต่อได้ในช่วงนี้ เรื่องจายาบอม คุณบอกว่าพวกเขาผลิตน้ำผลไม้ด้วยเหรอ ใช่ พวกเขามีโรงงานอยู่ที่หุบเขาทุเรียน เดี๋ยวนะ คุณถามทำไม
Idea. Jayabaya not want to be found?
คิดออกแล้ว จายาบายาไม่อยากพบใครใช่ไหม ให้เขาเป็นฝ่ายมาหาเรา เคโอ ไปหยุดการผลิตเครื่องดื่มนี้กัน เราจำเป็นต้องทำ ไม่ใช่แค่เพราะมันมีชื่อโง่ๆ แต่คุณทำแบบนั้นไม่ได้ บอสจะต้องโกรธแน่ ดี โอเคครับโค้ช ไม่ว่าคุณจะบอกอะไรก็ตาม ไปกันเถอะ ได้เวลาปวดแล้ว ลองคิดดูอีกทีดีไหม กลับไปนอนคิดก่อน บางทีไม่นะ <laughs> ตรงไหนคือทางเข้า หุบเขาทุเรียนนี่ไง ไปกันครับ ไม่รอช้า เข้าไปเลย โรงงานของแก ฉันขอนะ นั่นเป็นการผลิตน้ำทุเรียนแบบจริงจัง ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเคยเป็นหนึ่งในโรงเรียนสอนการต่อสู้ที่ดีที่สุด จายาบายาเปลี่ยนอาชีพของเขาจากชกต่อยกลายเป็นกระบวนการผลิตและบรรจุ เขาเสียสติอย่างเห็นได้ชัด หวังว่าคงจะไม่เป็นแบบนั้น เราจำเป็นต้องให้เขาช่วย ใช่ หวังว่าเขาจะอธิบายได้ ไปครับ นี่ได้ไฟมาหนึ่ง ข้างล่างนี้น่าจะลงไม่ได้ น่าจะลึก อันนี้อะไรเอ่ย กระโดดขึ้นไปที่ตาข่ายเพื่อใช้หูเกี่ยว เฮ้ย <laughs> นี่มันความสามารถ ไปครับ เดิน ต่อยหนัก ได้ตังค์ โอเค ลง นี่ ง่ายๆบ้างง่ายๆ อุ๊ย คนแบกทุเรียน ว้าย มันโยนทุเรียนใส่ ไม่ได้นะแบบนี้ รู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the ติ้วติ้วเลยเมื่อกี้คืออะไร นี่เนี่ย ได้เวลา กระโดดไป ไปทางไหนวะ <laughs> ข้างบนก็ไปได้ ตรงนี้ก็ไปได้ แต่ตรงนี้ถ้าจะทางลับอ้าว แต่ซึ่งแน่นอนว่า นี่แน่ อะไรนะปลาปักเป้าสีชมพู เฮ้ยตรงนั้นก็ไปได้ เก็บนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตูม นี่แน่ จายาบอมนะครับอร่อยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งจม ทุเรียนเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน เว็บไอ้ เอ้ยอุ้ยลืมดู โอ้ยโอ้ยโทษครับโทษ ตายละเราต้องไปเก็บ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นกันนะครับใจเย็นกัน แล้วก็โดดเด้งดึงไป ดีวู้ฮู้ อ๋อนี่ทางกลับโอเค เฮ้ยนี่ไงได้ตัวเคแล้ว อย่าทำไมดูเจอง่ายๆแปลกๆคือเงินนะเหมือนเราจะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้แหละแต่ว่าอย่างอื่นน่ะ มันจะเมื่อไหร่ก็ไม่ได้อะดิ นี่ครบแล้วครับ3แต่หัวใจเรามี2อยู่เลยอะ ไม่เป็นไรเราสู้ได้ โดดครับโดด ตี ตีได้ ขนาดใช้ ear walking กด E ค้างเพื่อยืดคอของคุณ What กด E ค้างเฮ้ย <laughs> น้อง มี skill ยืดหยุ่น เหรอ เก็บใจด้วย ใจจะหมดแล้ว ตีใครประกาศอะไรที่ไหน เดี๋ยวก็รู้กัน นี่แน่นี่แน่ผมจะไม่เก็บตังค์แล้วนะครับที่มันอยู่แบบอะไรแบบเนี้ย เพราะว่า โอ้ my god นั่นไง เพราะว่ามันเก็บเมื่อไหร่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยสไลด์ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อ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 หมดรอบ เฮ้ยมอนใหม่ บองโก้นะครับใช้ ไขควงทุบเรา นี่แน่สักหมัดไหมเพื่อนนี่เอาสักหมัดไหมบึ้ม บอกเลยว่าดิ้นพล่าน หมัดไฟอุ้ยไฟไหม้ตูด <laughs> ไฟไหม้ตูดลิง มีอะไรอีก จบแล้วอุ้ยตรงนี้ ไม่เห็นจะยากเลย ข้างบนนี้มีอะไร หยิบ ตุ้ม ว้า ตุ้ม หยิบอีกโยนอีก นี่ โยนใช้วิธีการแบบ <laughs> ไม่ได้โกงนะเอ้ยมันโยนได้มันโยนได้อ๋อมันโยนได้ปะวะ นี่ครับเล็งเรียบร้อย ใช้การโจมตีระยะไกลให้เกิดประโยชน์ <laughs> ไปครับไปสู้กับตัวข้างบนดีกว่า เฮ้ยว่าไงครับพวกโยนไม่ทันละดีไปก่อนนะ <laughs> อันนี้ทำไมมีตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยว จริงเหรอเนี่ยอย่าเพิ่ง ตูมนี่แน่ ยังนี่โหมีแบบ นี้ด้วยเหรอ โหดจัดอยู่ในมิตินะครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวใหม่แกโดนแน่ตูมขอสักหนึ่ง อร่อยมาก โอ้โห หัวใจเยอะอยู่นะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ใช้ดิเก่งอ่ะไม่ลดเลย มาครับเก็บนี้กันต่อ ตูมไป ไม่น่าลืมอะไรนะ <laughs> ตูม ไปตรงนี้ได้โอเค ไปเก็บไฟ ไม่มีทางไปต่อแล้ว แล้วทางไปต่อคือ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนั้นแหละ ไปครับ รีบไปมีเวลาจำกัดเอ้ยเกือบตก ชกอีกหนึ่งที ชกแล้วได้อะไรเหรอ งงเลย มาถึงแล้วจุดเซฟ ยิงไม่โดนด้วยกดไม่โดนด้วย ขอเก็บรูนด้วยครับอันสำคัญของเรา หน้าตาเลิกลักจังวะ <laughs> โอเคไปตรงนี้ได้ตรงนี้ทางลับตรงนี้จะไปทางไปต่อนะครับ โอเค ฮ่าฮ่าขอชกหน่อย เฮ้ย ที่เล่น เอาดิ Eternal เวล 4ว้าว ในเวลาแวะข้างทางนะครับ เนี่ยคือเงินนะมันเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ไอ้นี้เราต้องเก็บ อะไรนะ เพชรให้ครบ2ชิ้น นี่ไง ครบแล้วครับ เฮือ นี่แน่ โอ๊ยโอ๊ย ได้อย่างไรกัน อ๋อ โอเคกล่องตก นี่แน่เฮียซิกแซกซิกแซกเฮียเฮีย สบายมาก นี่ขอชกก่อนเรียบร้อย ทางนั้นไปได้ปะเนี่ย ฮันแน่ฮันแน่ <laughs> รู้หรอกนา เฮ้ยขึ้นได้เลยเหรอ โอเคเราจะไปทางธรรมชาติแล้วกันนะครับเฮ้ย <laughs> ไปทางธรรมชาติเกือบตาย อ๋อเดี๋ยวนะใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เก็บเท่าที่ได้ก็พอนะครับ โอเคพอแล้วครบ ไปกันครับ จบด่านนี่เคลียร์แล้ว2อันไปครับ กลับไปในเส้นทางหลักของเรากันต่อดีกว่าดึง ตรงนี้นะ3 2 1ปิ้ว อะไรอ่ะ โยนใส่อะไรอีก ขยับกันหน่อยครับ1 2 3รับแรงปะทะตุ้ม เฮ้ยแล้วก็ เอ้ยอย่านี่ตุ้มตุ้มตึ้งตึ้งอย่าพึ่งอย่านะอย่าเฮ้ยนี่แน่ใส่หมัดใส่หมัดใส่หมัดเข้าไปนี่เรียบร้อย ก็กระโดดนี่ไงเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวกระโดดไปรับเฉย <laughs> เรียบร้อย ทุเรียนเหรอเนี่ย ไม่น่าใช่นะแปลกๆสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า นี่แน่ ผมไม่กินทุเรียนก็ไม่รู้ด้วยดิ ลงไปครับ <laughs> เดี๋ยว จมน้ำทุเรียนเรียบร้อย ถลายไปครับดื้อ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 หมดรอบอีกแล้ว มีน้ำผลไม้เยอะมากหวังว่าฉันจะไม่ตกลงไป ไม่ทันแล้วมั้งพ่อหนุ่ม เฮ้ยไปไงอ่ะ งี้หรอ อ้า มันเลยโอ้โหโอ้ยดีนะเกิดตรงนี้ เฮ้ยมันหมด เอ้า ใช้สตินะครับ นี่เรียบร้อย 3/4แล้วก็ตรงนี้ที่กลับ ดึง เรียบร้อยเก่งมากนี่โดดไป จริงๆตกไปก็อร่อยอยู่นะ ไว้น้ำไม่ได้ดิจิงโจ้ ไปครับ แล้วก็ไปตรงข้างหน้า มีหีบสมบัติอยู่ตรงนี้เราต้องขึ้นลำหน้านะครับลำนี้ไปส่งไม่ถึงชึบ ใช่หรอ อ๋ออย่าพึ่ง ไม่เราจะไปเอาหีบสมบัติตรงนั้นได้อย่างไร มันดูท่าทีไม่น่าจะไปได้เลยนะ อุ้ยไม่อยากเสียหัวใจฟรีอ่ะเป็นไงวะ อาจจะมีที่โดดก็ได้ หลายรอบแล้วนะแก <laughs> หรือมันโดดไปได้เลยวะ ลองไหม 3 2 1ฮึบ ว้าวอุ้ยจริงด้วยนี่ เอามาเอาใจ กลับไป1 2อึ๊บ ระยะทางน่ากลัวมากเอ้ยมันให้ขึ้นทางนู้นแต่เรายังไม่ขึ้น ขอมาเก็บอย่างอื่นก่อนนะ รบครับ ให้เวลาขึ้นไป ข้างบนเว้ยเกือบเกือบเกือบ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เก็บใจขอเก็บใจด่วนด่วนด่วนใจจะหมดแล้วนี่แน่ ชกเลยชกเขาให้ ก็คือพวกนี้ก็ไม่ต้องสู้ก็ได้หลบหลบเอา ข้างในนี่มีอะไรอ่ะ <laughs> นี่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าโยน อย่าโยนเอาของกินมาโยนเล่นนะครับไม่ดี ไปแล้วนะ เฮ้ยข้างใน หลบเอา อ๋อเฮ้ยตัว A อยู่นี่โอเค เอา จมอีกแล้ว มันจะเกินไปหรือเปล่าอันนี้ อ๋อนี่ไง มาแล้วครับ ยืด ไปครับไปแล้วนะ เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวมีทางซ้ายไปทางขวาก่อนแล้วกัน เก็บใจครับ นี่ใจมาก่อนอุ้ยโหโดนเพิ่งเก็บไปหนึ่งก็โดนเลยนะ ต่อไปนี้น่าจะนี้เป็นทาง เส้นทางลับนะครับเส้นทางแวะ อ๋อมีอันนี้ อ๋อเหรียญนะมันจะล่องหนเวลาเราเริ่มเก็บเราต้องจำเส้นทางให้ดีว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่เป็นไร ตุ้มแตกซะระเบิดแล้วก็ประตูอันที่2อันที่5ของด่านนี้อันที่2ของด่านนี้ Eternal Level 5นะครับ มา จริงๆของดีก็อยู่ข้างหลังแล้วนะ อุ้ยมีอะไรไม่รู้ นี่ ต้องรอดู ไปกัน ระหว่าง เราก็ต้องไปสิ่งนี้อยู่แล้วดิโอ้ย กะจังหวะผิดอีกแล้ว เฮ้ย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  โอ้โห โอเคโอเคเลยเดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ โทษครับโทษโอเค ชะนามกลับมาแล้วมาไป ภารกิจหลักของเรากันต่อดีกว่า ภูเขาทุเรียนนี่มันก็ กว้างอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตกเอา ไปกันต่อ เฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่หลบได้เฮ้ยนี่หลบได้ต่อเฮ้ย มาคอมโบเน้นๆ เฮ้ยรูนเก็บรูนครับ ไอ้ทางไปต่อป่ะเนี่ย เดี๋ยวข้างบนนี้เหมือนขึ้นไปได้เลย ไม่ได้คิดไปเอง <laughs> เฮ้ยชึบ มาเช็คแป๊บหนึ่ง <coughs> นี่คือเครื่องบด น้ำ นี่โอ้ยเวียนหัว ปุ่มตรงกลางนี่กดได้ปะเนี่ย เฮ้ยกดได้จริงด้วย โอ้ยตกใจนึกว่าอะไร มีทางไปต่ออยู่2ทางเหรอ เดี๋ยวนะทางนี้ไปได้ปะเนี่ย จะไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้ข้างบนไม่ลืมเลยแล้วเนาะไปแล้วนะ ว้าวไปแล้วครับ ตื้อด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 ื้อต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 ื้อนี่ ลื่นไหมครับ โหสบายมากสบายมากขอให้บอกขอให้บอกเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้เลยอะไรมาใช่ปะ อ๋อไม่เลยไม่เลยฉากเฉยๆครับตาลาย เรียบร้อย เฮ้ย1รูน เหลืออีก1รูน ตรงนี้คือไม่ใช่ เราได้ไฟมา1หมัดแน่นอนว่า ขอ1ละลายปูดปูด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาวันนี้ เฮ้ยแต่มีอันที่หลบอยู่ข้างหลัง ก็เป็นแค่เงิน ไปไงวะ ไม่ใช่เดี๋ยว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  <laughs> ลงหม้อต้มแล้วนะเทไปทางนี้นะครับ ฝั่งนู้นอาจจะต้องเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปได้ นี่ โยนอะไรอ่ะ พวกลิงโดน เอา มึนงงละสิ ว้าวว้าวว้าวนี่แน่นี่แน่ขอหนึ่งหมัดโอ้ยโยนใส่อะไรกันไม่ได้ไม่หรอกนะนี่ตุบตาบตุบตาบตัวอีดึงไหมเรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวอยู่กลางน้ำแบบนี้นี่ลงได้ดูทรงละ เฮ้ยมีเพชรหลบอยู่ด้วย พอแล้วเนาะเงินน่ะไม่เป็นไรหรอกครับ ออกไปข้างบนได้โอเค รอนะครับแล้วมันไปตรงนู้นได้ โอ้โห เฮ้ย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  ขอชกหนึ่งหมัด ทำในสิ่งที่ฉันต้องทำชกไปเลย ไปแล้ว แล้วก็เราก็ขึ้นตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ไปตรงนู้น มากันมันเครื่องบินเหรอหรืออะไรน่ะ มันสั่นอย่างนั้นน่ะ <laughs> อ๋อตรงนี้มันนี้ได้โอเคครับ โอ้ย นี่แน่ขอหางฟาดชกครับชก เรียบร้อย แค่นี้เหรอ นี่ ส่วนตรงนี้นั้นมีอะไร อ๋อมันมีนี้นี่หว่า เอ้ย ขึ้นมาโจมตีตรงนี้นะครับน้ำแข็ง แล้วหมัดไฟอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวมานะงั้นน่ะ ไปดูก่อน อุ้ยแต่ถังเยอะมากแถวนี้ เก็บเรียบ เก็บเรียบอ๋อยอะไรอ่ะ มันโยนมาอยู่เหรอเดี๋ยวตรงนี้ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ได้ใจที่5มาแล้วเย้ ไหนลุงคนนี้เหรอ ว่าไงเจ้าจ๋อชกไปซ้ายขวาซ้ายนี่ บอกทางผมหน่อยผมต้องไปทางไหนนี่ อย่าโยนครับอันตราย ไปทางนี้ ไง เฮ้ยทำไมตัวเราเป็นแบบนั้นนะ ชกไปชกไปนี่แน่ เฮ้ยข้างหลังเข้านี่โดนตึกตึกตึก เรียบร้อย ชกหนึ่ง ทางนั้นก็เหมือนจะไปได้ทางนี้อ๋อทางนี้ไปทางนู้นเดี๋ยวไปข้างล่างก่อนแล้วกันครับ โอ้ย <laughs> ขวางทางอะเราอะ กระโดดหลังน้ำตกนี่มีอะไรหรือเปล่า ฮันเน่เฮ้ยนี่ไง ตัวโอตัวหนังสือเราครบแล้วครับ ใช่ไหม เหลือรูนอีก1ชิ้นแค่นั้นนะครับแล้วก็เพชรอีก2เพชรนี่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่รู้เอาไปทำอะไรตอนนี้ แต่รูน นี่จำเป็นครับนี่ลาได้ละ ครบแล้วนะ นี่จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาทุกคนตุ้ม อ่ะยังไงต่อทีนี้ นี่ไงมาละ บูบ้า เฮ้ยเราต้องสู้กับคุณบูบ้านี่หรอ เอาดิ อย่าพึ่ง นี่แน่ไม่โดนเหรอ ดูมตึงโอ้โหถ้าไม่ตายนี่คือโหดจัด มึนนะครับ คุยนะครับ ฉันไม่เป็นไรฉันกลับมาเป็นคนเดิมแล้วอ๋อไม่ต้องขอบคุณผม <laughs> นมของผมมีพลังพิเศษ ฉันไม่ได้จะขอบคุณเธอเล่นงานฉันซะน่วมเลย นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้ไม่งั้นคุณคงเล่นงานผมแทนถ้าผมไม่ทำฉันก็คิดแบบนั้นเอาละฉันจะถือว่าเราหายกัน ยังผมช่วยคุณแล้วและตอนนี้ถึงตาคุณที่ต้องช่วยผมบอกวิธีไปหาจาบายาหน่อย คุณทำลายการผลิตจาบายาบอมไปแล้วบอสจะต้องโกรธแน่ นั่นเป็นแผนตอนนี้บอกเรื่องที่ผมยังไม่รู้มา ฉันไม่รู้ที่อยู่ของจาบายาจริงๆแต่เธอสามารถช่วยคนในแผนกอื่นๆได้ ฉันแน่ใจว่าเธอจะพบคนที่รู้มากกว่าฉันและสามารถบอกอะไรเธอได้ คุณไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> โอ้จะไปว่าเขาอีกรับคริสตัลดูนี้แทนคำขอบคุณมันจะช่วยเธอเดินทางได้สะดวก ได้เลยครับสิ่งนี้ที่ผมต้องการ นี่ไงสิ่งที่ผมพูดถึงแล้วพบกันใหม่โอเค เรียบร้อยเก็บมา1ครบ อ๋อแล้วก็กังหันลมตรงนี้ปิดนะครับเหมือนเราจะต้องไปทางนี้ ตุ้ม กลับไปป่าที่หิวโหย โอเค จบด่านนะครับทุกอย่างครบยกเว้นเพชรไม่เป็นไร มาแล้วก็กลับมาอยู่ในป่าที่หิวโหยกันต่อนะครับอ้าว เธอทำสำเร็จแล้วสินะฉันได้ยินเสียงระเบิดใช่ครับผมแน่นอนหวังว่าการผลิตจาบายาบอมจะหยุดลง ใช่มันยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมจริงๆแล้วเอาไงต่อเธอจะแค่นั่งรอ ให้บอสมาหาเหรอ ไม่ผมจะทำต่อในสิ่งที่คิดไว้เห็นได้ชัดว่าป่านี้ต้องการความช่วยเหลือจากมืออาชีพเอาว่า ถ้าเธอพูดอย่างนั้นมาหาฉันเมื่อเธอเบื่อที่จะเป็นฮีโร่แล้วโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับการเดินทางของน้องก้าวกันต่อใน part หน้าด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะสนุกกันนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ